แรงจังนะอังกากรรไกรก็ไม่มีละ
แล้วยังอยากจะทำ
ตาก็มองไม่เห็น
แล้วยังอยากจะทำ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมที่ติดตามส.สุมาลีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ปฐมฤกษ์ปีใหม่นะคะ ขอนำคลิปของ แม่นะคะวัย 91 ปี ผู้ที่เป็นแม่พิมพ์ให้กับส.สุมาลีในการ อดทนต่อสู้ชีวิต เรียนรู้ชีวิตด้วยความอดทน ด้วยแบบเรียนที่เป็นแบบฉบับสมบูรณ์แบบนะคะ เพื่อใช้ต่อสู้ทุกสถานการณ์ของชีวิตที่ถาโถมเข้ามา ตั้งแต่เด็กจนกระทั่ง โตเลยนะคะ เรียกได้ว่าเราอยู่กันเป็นคู่แฝดเลยนะคะ เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ พร้อมที่จะ ทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็เหมือนกับเพลงคู่กัดเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เรียนรู้แบบไหน เรียนรู้ตั้งแต่เด็กจนโต เรียนรู้พร้อมที่สุมาลีจะนำไปใช้กับลูกหลานนะคะ ชีวิตของเรานะคะ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงกระทั่งแก่เนี่ยนะคะ มีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยนะคะ ปัญหาที่เราจะต้องต่อสู้ จะต้องเอาชนะนะคะ แล้วเราก็จะไม่เลิกล้มที่จะเอาชนะปัญหาความยากลำบากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่เป็นความยากลำบาก มันเหมือนกับการท้าทาย มันเหมือนโจทย์ใหม่ที่ เราจะต้องทำการตอบคำถาม ทำการตีโจทย์ให้แตก แล้วก็ชนะโจทย์นั้น แล้วได้ผลลัพธ์ที่สดสวย งดงามน่าชื่นใจนะคะ สุมาลีมองปัญหา มองโจทย์ของชีวิตที่ยากลำบาก เป็นเสมือนกับ สิ่งที่ท้าทายความสามารถของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็แล้วแต่ เมื่อไรที่สุมาลีมีหน้าที่การงานที่รับผิดชอบนะคะ ที่บริษัท หากพบเจอปัญหามันเหมือนกับเป็นสิ่งใหม่นะคะ มันเหมือนกับเป็นงานใหม่ที่ไม่มีในตำรา พร้อมที่จะให้เราเนี่ยท้าทายแก้ปัญหา แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือหรือการงานใดๆก็แล้วแต่นะคะ สุมาลีก็จะพบเจอปัญหามันก็จะท้าทายความสามารถ ไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วนำเอาไป คิดกัดกุ้มใจนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เจอปัญหาเนี่ยจะยิ้มเลยว่า เอ๊ะ จะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง จะคิดตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าจะแก้ปัญหาออกมาแบบไหน แล้วจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้งใจหรือไม่ ผลลัพธ์เราก็เขียนเอาไว้แล้ว ตั้งผลลัพธ์ไว้แล้วว่าฉันต้องการแบบนี้ แต่ฉันจะทำยังไง เพื่อจะไปถึงผลลัพธ์นั้น ทุกอย่างมีผลลัพธ์ ตั้งรอไว้เสมอ แต่เราจะเดินทางไปถึงผลลัพธ์ยังไง นั่นก็คือชาววัยไหวพริบของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสุมาลีก็จะมีแม่แบบของสุมาลีเนี่ยค่ะ คนนี้นะคะที่สุมาลีกำลังจะตัดผมให้นะคะเนี่ยคือแม่แบบของตัวเองนะคะ เผชิญทุกสภาวะการนะ เครื่องไม่เคยร้อน เครื่องไม่เคยไหม้ เครื่องไม่เคยดับเลยนะคะ ถ้าดับก็ฉันพร้อมที่จะขับเครื่องชนเลยนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยเป็นลูกที่มีคุณภาพ ต่อสู้ชีวิต ท้าทายทุกฤดูกาล ท้าทายทุกสภาพการเลยนะคะ ลูกๆทั้ง4คนของแม่เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเผชิญชีวิตนะคะ โดยไม่ย่อท้อเลยนะคะ เรียกได้ว่าทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แบบไหน แบบที่ตัวเองพอใจนะคะ เราพอใจว่าชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบอย่างนี้ เราก็พอใจนะคะ เราไม่พอใจที่จะนำไปเทียบกับคนอื่น เพื่อความสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นนะคะ เรามีแบบฉบับที่สมบูรณ์แบบที่พอใจที่มีความสุขของเรา เราก็พอใจและมีความสุขกับแบบฉบับของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยู่ได้ด้วยความสุขตามแบบของเรา อย่างที่มีความสุขโดยที่เราไม่ประมาท เราใช้ชีวิตจะไม่ประมาทเลยนะคะ วางแผนอนาคตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเงินการงานนะคะ เราจะถูกวางแผนมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ว่าไม่ให้ประมาทเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตนะคะ สุมาลีวันนี้ปฐมฤกษ์ด้วยคลิปที่ ตัดผมแม่นะคะ ตัดไว้หลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแนวตั้ง ไม่ได้เป็นแนวนอนก็เลยไม่ได้นำเสนอนะคะ วันนี้คิดว่าจะนำเสนอเป็นปฐมฤกษ์ของปี 2565 นะคะ เพราะว่า อีกครึ่งปีหลังเนี่ย อีก 6 เดือนเนี่ย สุมาลีจะต้องผ่านกฎกติกาของ YouTube นะคะ ก็คือจะต้องมีเพื่อนเพิ่มอีก 500 คน จะต้องมีชั่วโมงเพิ่มขึ้นอีก 3,000 ชั่วโมง สุมาลีทำมา 6 เดือนแล้ว เพิ่งจะได้ 1,000 ชั่วโมง เมื่อสักครู่นี้พูดผิดนะคะ ต้องทำให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้สุมาลีเดินทางมาครึ่งทางแล้ว เพิ่งจะได้ 1,000 ชั่วโมง ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าอีก 3,000 ชั่วโมง อีก 6 เดือนข้างหน้าที่จะผ่านกฎ YouTube นั้นจะต้องทำยังไง ทั้งๆที่ทราบว่าจะต้องไลฟ์สดนะคะ สุมาลีก็ยังไม่กล้าจะนำเสนอน้ำเสียงและใบหน้าและลีลาในการไลฟ์สดนะคะ อีกทั้งเวลาก็ยังไม่เอื้ออำนวยนะคะ เห็นเพื่อนๆเขาไลฟ์สดกัน ก็คิดเหมือนกันว่าอยากจะไลฟ์สดนะคะ แต่ตัวเองยังมีงานประจำ แล้วถ้าจะไลฟ์สดเปิดกันเป็นชั่วโมงทักทายเพื่อนๆอยู่เนี่ย ก็เกรงว่าจะขัดกับอาชีพการงานประจำนะคะ ครั้นกลับมาที่บ้านแล้วกว่าจะถึงบ้านก็3 ทุ่ม จะมานั่งไลฟ์สดอีก ไหนจะดูแม่ไหนจะดูหลาน5 ขวบอีก ก็เลยรู้สึกว่า จะต้องหาช่องทางสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะต้องทำการไลฟ์สดนะคะ จะต้องไลฟ์ให้ได้นะคะ อีกครึ่งปีหลังนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านสนับสนุนสุมาลีให้เข้าวินในอีก 6 เดือนหลังนะคะ ของการที่จะผ่านกฎยูทูบเบอร์ก็คือจะต้องมีเพื่อนอีกประมาณ ไม่ถึง 500 แล้วนะคะ กับชั่วโมงอีก 3,000 ชั่วโมงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยติดตามส.สุมาลีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจผลักดันสุมาลีนะคะ ให้ไปยังฝั่งฝันที่สุมาลีตั้งเป้าหมายไว้นะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ปีนี้ปี 2565 ถือโอกาสอวยพรเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการรับปีใหม่ 2565 นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีเงินมีทองไหลมากองเต็มบ้านนะคะ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี สามารถจะฟันฝ่าอุปสรรค สามารถจะมีความสามารถในการที่จะใช้เงินใช้ทองที่ตัวเองหามาด้วยความยากลำบาก บนพื้นฐานของความสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเลยนะคะ ครอบครัวมั่นคงมั่งคั่ง มีลูกหลานน่ารักทุกคนเลยนะคะ มีครอบครัวสมาชิกที่มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีการสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ยังมีบุพการีอยู่ที่บ้านนะคะนำมาสร้างความสุขสร้างสรรค์ความสุขสืบทอดไปยังลูกหลานนะคะ ให้พบกับความสุขความเจริญกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุพการีนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีนะคะ